เมนู รายงาน หนึ่ง ท่านสามารถเลือกดูรายงานยอดขายแบบรวมหรือจะแยกแบบเป็น taraddotcom ลาซาด้า ช้อปปี้ สอง ท่านสามารถเลือกดูสถิติผู้เข้าชมร้านค้าได้ สาม ท่านสามารถเลือกดูสถิติผู้เข้าชมสินค้าได้